คลิปนี้เฮียพาไปดูร้านกาแฟเล็กๆหน้าบ้าน ที่เฮียเชื่อว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนสำหรับน้องๆที่อยากเปิดร้านกาแฟ แต่ยังไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ลองดูคลิปนี้เป็นไอเดียได้เลย
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone.
ดียังมีหลายหม้อ <chuckles>
ใช่
ค่อยๆล้างทีเดียว
ไม่อะบางทีมาพร้อมกันแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันพักเหนื่อยไง
อ๋อ
พักเหนื่อยว่าจะถึงบ่าย 3ก็ปิด
<chuckles>
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์อะปิดเร็ว คนเยอะไง
แต่วันธรรมดาก็
ปิดเร็วเหมือนกัน
แบบ <laughs> คือนึกว่าวันธรรมดาเปิดนานเราก็เปิดเร็วเหมือนกัน
เออ
คือก็คือว่าได้ยอดแล้วก็พอ
ใช่
อ๋อมียอดในใจแล้วก็พอ
ใช่ เพราะว่ามันขายคู่กันแล้วมันได้ทั้งสองอย่างอะทั้งน้ำทั้ง
ก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะ
ใช่
เออ แต่ตอนอยู่หน้าร้านอ่ะร้อนนะแต่เข้ามาข้างในอ่ะเย็นมากเลยนะ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวหมดหม้อแล้ว
หมดแล้วอะไม่มีอะ
วันอาทิตย์ด้วยใช่ป่ะ
ปกติมันถ้าวันธรรมดาเนี่ยมันบางทีก็2 บ่ายโมง 2 โมง
อ๋อครับ
ทีนี้ตอนแรกอะปกติมันบ่ายโมงครึ่งมันก็หมดแล้วนะก๋วยเตี๋ยวอะ
ปกติก็ชอบกินนุ่มๆกันน่ะเหรอ
ใช่มันยังไม่ค่อยมีคอกาแฟจริงๆเท่าไหร่ เขาเคยมีลูกค้าเคยแบบว่า
อ๋อ
มาให้เรา ทำแบบว่าเข้มใช่ไหม เขาบอกว่าไปสั่งที่ไหนเอาเข้มๆนะ เขาบอกสั่งที่กาแฟที่ไหนก็ไม่เข้มพอเราจัดเข้มไปอีกวันหนึ่งมาเจ๊ผมไม่ได้นอนเลยจดหวยทั้งคืนเขาบอก
<laughs> เข้มเกินเข้มเกินไป
เออเขาบอกเขามันไม่รู้อ่ะกาแฟมันไม่เหมือนกันไงแต่ละร้านอ่ะอืม
อ่า พอเข้มเกินก็ไม่ได้นอนอีก <chuckles>
เออแล้วก็มีลูกค้าที่แบบเขากินที่พวกกรีดยาง
อ่า
พวกกรีดยางเขาก็กินเพราะว่าเขาต้องกรีดกลางคืน เขาบอกกาแฟดีมาก
อ๋อ <laughs> ถูกใจเลยคราวนี้
ใช่ ร้านยังไม่เสร็จดีนะเดี๋ยวเหลือ
ร้านสวยมากขนาดนี้มาขายได้ราคาแล้วเนาะ
ใช่
เออ
มันมีหมดนะทางตรงนั้นก็มีทางนั้นก็มีโมกาพอร์ตเหมือนกัน
อ่า อ๋อมีเหมือนกันแถวนี้เหมือนกันใช่ป่ะ
มีเยอะมาก
อืมเริ่มแบบกระจายกระจายไปเยอะแล้วนะ
ไม่แต่ว่าของเขาบอกว่าของเรามันไม่เหมือนไทย
อ่า <chuckles> ไม่เหมือนยังไงอะครับผู้หญิงชม
ผู้หญิงชง
<chuckles> มีลูกค้าชอบมาคุยได้ไหม
<laughs> โอ้ชอบมาคุยแต่ก็ชอบลืม
เออ เขามาคุยเขามาถามอย่างเงี้ยเหรอครับ
อืม
อ๋อ
บางทีเขาก็มาแบบพวกแบบเขาบอกมาแนะนำเมล็ดกาแฟอะไรพวกเนี้ยเขาบอกผมปลูกนะอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่เอามันมีเรามีที่เอาอยู่แล้วอะไร
อ๋อ อ๋อ
เขาก็มาซื้อของเรามาบ่อยนะ
<laughs> มาแนะนำไปมาจะมากินเอง
เขา มากินเอง แล้วทีนี้เขาก็มาถ้าเขาผ่านมาเขาแวะไปตลอดอ่ะเขามีร้านกาแฟ
อ๋อ
เขาบอกเราว่าอะไรว่าลงทุน3 ล้านอะไรไม่รู้อะ
ร้าน
เราแค่ลงทุนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อโห 3 ล้าน
เราบอกอุ้ย3 ล้านหนูถ้ามีขนาดนั้นหนูไม่มานั่งขายหรอก <laughs> มาเขาก็พาเพื่อนเขามาแล้วเขาบอกว่า
<laughs>
เขาขอเบอร์โทรไปเขาอยากจะไปจัดสัมมนาอะไรไม่ได้ประมาณ20 คน เพราะว่า
อ๋อ ที่ร้านเราอะนะ
เขาบอกบรรยากาศดีมันหายากบรรยากาศแบบนี้ไง
<chuckles>
<laughs> ดูแบบนี้ว่ะ
อาเอาที่เราถนัดเลยชึบ
มันชงแบบหม้อแบบนี้แล้วมันชินแล้วไงลูกค้ามัน
ครับ
วันนี้น้ำหมดไอ้นี่เลย มาบางทีมันต้องมีอะไรกระดาษที่เขาเขียนไงมาแบบ
อ๋อ
เยอะอะ
อ๋อไม่ร้อนเหรอหรือว่าน้ำมันไม่ค่อยร้อน
นะ ร้อนนะ
<laughs> ทำไมไม่เห็นใช้ผ้ารอง
ชินแล้วมั้ง
<chuckles>
หมดเนี่ยก็ปิดแล้วเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ นึกว่าแบบไม่ร้อนหรือเปล่าอ๋อร้อนนั่นน่ะ
ร้อนลูกค้าที่แบบ เขาจะสั่งพิเศษหวานอะไรเงี้ยเราก็จะเพิ่มน้
เพิ่มน้ำตาล
ำตาลดีกว่าเพราะว่าถ้าเพิ่มนมข้นจะกลิ่นนมมันจะออกอะเนาะ
อา อาแหมโปรแล้วโปรแล้ว <chuckles>
ไม่ก็ชงแบบ
ชมชิมไปเรื่อยๆมันก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆอะนะ โอเค
กำลังจะหัดลูกทำ เพราะว่าบางทีมัน เดี๋ยวอากาศมันดีๆเนาะคนมันจะเยอะกว่าเดิม
อา
เนี่ยปกตินะถ้ามันอากาศร้อนๆน่ะนะคือทำไม่ไหวคือต้องปิดบางทีบ่าย 2ก็ต้องปิด
อา
เสาร์อาทิตย์อ่ะมันเยอะ
มันร้อนๆเนี่ยคนมันก็มา
บางทีไม่มีที่นั่งเลยโต๊ะรถไม่มีที่จอด
<chuckles> ชืบ พอของสวยๆมันก็ทำสนุกอะนะ
ใช่เราก็ทำของเราเพลินไปอย่างเงี้ย
อืมเข้มมากกาแฟ มันดูน่ากินนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่แบบต่างจังหวัดไม่ใช่ว่าต่างจังหวัดไกลๆเมืองหน่อยเงี้ยมาน้อยเกินมันก็ไม่ไหวใช่เปล่าเขากินไม่ค่อยอิ่มเนาะ
ใช่ ปรากฏ อ่า เราต้องปรับปรุงนิดหน่อย
อืมแต่ถ้าเป็นกาแฟก็เป็นตัว16ใช่เปล่า
ใช่
อันเนี้ยโอเคเยี่ยมเลย
เพราะว่า มีลูกค้าก็บอกว่า มันกาแฟมันต้อง16 ออน
อา
เพราะว่าถ้ามันเกินจากนั้นมันหมดรสชาติกาแฟแล้วเขาบอก
ใช่น้ำแข็งเยอะเกินมันกลบใช่เปล่า
ใช่ใช่
อาแจ๋วเลยถ้าเป็นชาก็เป็นแก้วใหญ่
ใช่
เก่งอะจำสูตรได้หลายสูตร <laughs> จำแยกกันได้
อย่างชาเขียวเนี่ยพี่ก็มาปรับปรุงพี่จะมีผง
ผงเพิ่มความเข้มใช่ป่ะ
ใช่ความให้มันเข้าไปแล้วมันก็นัวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าเกิดเราทำแก้วใหญ่ถ้าเราชาอย่างเดียวบางทีมันไปไม่ค่อยถึงนะ
ใช่
อ๋อ
ก็มาพี่ก็ ลองปรับเอา
อ่า
ลองปรับเอ้ยเราชอบกินแบบไหนว่ารสชาติแบบไหนแล้วเราก็
ค่อยๆหาอันที่จนเจอ
ใช่ค่อยๆหามา